สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Sunday Sunday นะคะ วันนี้เราก็จะมากินอินทผลัมกันนะคะ เป็นลูกอย่างนี้เลยค่ะ น่ากิน เย็น เย็นมาก อืม ดูสีหน้านะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ประมาณสามอะไรสามสามโลแปดสิบนะคะสาม
สามร้อยแปดสิบบาท
อ๋อสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ
หวานไหมอ่ะ
นะคะ ได้สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ
หวานไหมลูก เป็นอินทผลัมสด อินทผลัมสด
เปลือกมันไม่อร่อยนะคะ
เขาเรียกว่าพันธุ์บาฮีนะเนี่ย อินทผลัมสด
ข้างในมันอร่อยแต่เปลือกมันไม่อร่อยนะคะ อืมอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะเป็นทั้งลูกเลยค่ะ ทั้งลูกก็จะเป็นสามชิ้นนะคะ ค่ะทั้งลูกมีสามชิ้นนะคะ อืมอร่อย อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยมาก ใครชอบ ใครชอบแบบอินทผลัมสีดำก็คอมเมนต์สองนะคะ แต่ ใครที่ชอบอินทผลัมสดสีเหลืองอย่างนี้นะคะ คอมเมนต์หนึ่งได้เลยค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ เปลือกมันไม่อร่อยนะคะ แต่กินเฉยๆค่ะ เปลือกมันจะทำให้ปากมันๆค่ะ แต่ถ้ากินข้างในนะคะ ก็จะเย็นหวานค่ะ อืม อร่อยมาก ข้างในอร่อย อืม
หาซื้อได้ที่ไหน
หาซื้อได้ที่
ต้องถามแม่นะต้องถามแม่
หาซื้อได้ที่ตลาดหรือว่า
แม่เป็นแม่เป็นคนสั่งนะ
สั่งไว้ที่ สั่งได้ที่ เฟซบุ๊ก นะคะ เพราะว่าจะเป็นเออ อืม
โลละเท่าไหร่
โลละ
สามร้อยแปดสิบบาท
โลละสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ อืม อืมค่ะ อันนี้นะคะมีเม็ดสองเม็ดค่ะ ค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะ อ่า อืม อืม
รสชาติเป็นไง หวานหรือฝาด
ข้างในอ่ะหวานจะเปลือกกับฝาด
แล้วรสชาติโดยรวมอร่อยเปล่า
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย ไม่ชอบเหรอ
อร่อยอยู่ อืม นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ เราต้องเปลือกนะคะ อร่อยมากค่ะ